ขอกราบสวัสดีนะครับผมกระผมเซียนโป้นะครับผม วันนี้ได้มีโอกาสนะครับผม มาเตรียมดินการปลูกมันนะครับผม นี่นะครับผมยกล่องไว้แล้วจะปลูกมันรุ่นใหม่ครับผมจะวางสายน้ำหยดนะครับผม นู่นนะครับผม ลูกพี่กำลังวางสายน้ำหยดนะครับผม มาชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับผม พบกันในช่องหาทำไปเรื่อยๆโดยกระผมเซียนโป้ ก็ขอฝากผลงานน้อยนิดด้วยนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง กด subscribe ในช่องหาทำไปเรื่อยโดยกับผมเซียนโป้นะครับผม วันนี้ก็จะมาดู ลูกพี่ครับผมพี่พานเขียว วางสายน้ำหยดนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับผม พอดีไม่ได้ไปครับผมมันร้อนนะครับผม นี่นะครับผมร่องมัน เตรียมดินนะครับผมปลูกมันรุ่นใหม่นะครับผม วางสายน้ำหยดไปเลยครับผม แล้วก็มันมันเล็กก็มีนะครับนู่นนะครับผม ไม่ได้เดินไปดูเลยนะครับผม ผมเซียนโป้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมนี่นะครับผมรอบๆไร่มันนะครับผม รอบไร่มันฝั่งนี้ก็ป่าอ้อยเขานะครับผม ก็มาดูรอบๆนะครับผม ป่าอ้อยครับผม ก็ผมเซียนโป้ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้นะครับผม วันนี้ไม่มีอะไรมากเลยครับผมถ่ายบรรยากาศรอบๆไร่ มันพี่พานเขียวนะครับผม ไม่มีอะไรมากจริงๆครับผม ผมเซียนโป้ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้นะครับผม โน่นนะครับผมพี่พานเขากำลัง วางสายท่อสายน้ำหยดนะครับผม จะเตรียมเพาะปลูกมันในรุ่นต่อไปนะครับผมมันน่าจะ เดือนหนึ่งหรือเดือนสองแล้วครับผมไม่ใช่เดือนสิบสองนะครับผม ครับผมเซียนโป้ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้นะครับผมกับผมเซียนโป้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ